สวัสดีค่ะ รวยแล้วรวยอีก เปิดจำนวนเงินเอ๋เชิญยิ้มหลังถูกอีก สิบเจ็ด รางวัล วันที่ หนึ่ง ธันวาคมหลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกรางวัลงวด หนึ่ง ธันวาคม หกเจ็ด โดยรางวัลที่ หนึ่ง ออกหมายเลข หกหกเก้าแปดสี่สาม และรางวัลเลขท้าย สอง ตัวออก หกหนึ่ง วันนี้ได้มีแขกรับเชิญมาร่วมประกาศรางวัลอีกครั้ง กับลอตเตอรี่พลัสหลังเอ๋เชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดังที่กลายเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ใบ จากลอตเตอรี่พลัสรับทรัพย์เน้นๆ จำนวน หก ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกเจ็ด จากนี้มีดราม่ามาว่าตั้งคำถามว่าเป็นการถูกจริง หรือแค่สร้างคอนเทนต์กันแน่ ขณะที่ลอตเตอรี่พลัสก็ได้โชว์สลิปการโอนเงินของคุณเอ๋ที่มาซื้อลอตเตอรี่พลัสไป ในราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาที เพื่อเป็นการยืนยันว่ามีการซื้อลอตเตอรี่จริง ไม่ใช่การจ้าง และวันนี้คุณเอ๋เชิญยิ้มก็ถูกรางวัลอีกแล้วจำนวน สิบเจ็ด รางวัล เป็นเงินทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งเจ้าตัวดีใจมาก และไม่รู้เลยว่าถูกรางวัลจนกระทั่งมีทีมงานของลอตเตอรี่พลัสแจ้งข่าวดี ขอบคุณสยามนิวค่ะ ดีใจด้วยค่ะ